ในชีวิตที่ปกติที่สุดของคุณ คุณคิดว่าโลกที่คุณอยู่เป็นแบบไหน ทุกข์ สุข หรือว่าไม่รู้สึกอะไรเลย แต่สำหรับบางคน ชีวิตที่ปกติที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถมีได้ มันคือโลกที่ถูกแบ่งออกเป็นสองใบ
รู้ตัวเองว่าพี่รับเชื้อมา
สิบปีพอดีสิบเอ็ดปีอะค่ะประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดสิบปีกว่าๆ
รู้ว่าตัวเองติดเชื้อตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่จำความได้ค่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่เด็กเลย ก็เพราะว่าออนติดเชื้อมาจากแม่สู่ลูก คือแม่แม่ติดเชื้อด้วยแต่ว่า อันนี้ก็มีพี่ชายด้วยสี่คนแต่พี่ชายไม่ติดเชื้อ
ก่อนหน้านั้นก็ใช้ชีวิตแบบปกติค่ะเรียนจบปริญญาตรีก็ทำงานบริษัททำงานสักพักหนึ่งก็ มีแฟนมีแฟนคนแรกและคนเดียวเนี่ยคือทำงานแล้ว
เคยเรียนอยู่ที่ที่ที่จันทร์นะคะที่บ้านที่เคยอยู่ แต่เรียนได้แค่ เอ่อปหนึ่งแค่เทอมเดียวก็โดนไล่ออกเพราะว่า เอ่อผอ.บอกว่าถ้ายังขืนเอาเด็กคนนี้ไว้ ผู้ปกครองคนอื่นเขาจะเอาเด็กของเขาอะลาออกให้หมด เพราะว่ามีเด็กที่เป็นเอดส์อยู่
ตอนที่รู้ว่าติดเชื้อเนี่ยคือเรียนเพิ่งจบปริญญาโทยังไม่ได้รับปริญญากำลังจะทำคือเรียนจบปุ๊บก็สอบเข้าทำงานได้แล้วเขาบังคับตรวจ เอช ไอ วี ก็เลยรู้ว่ามี เอช ไอ วี อยู่สามวันหลังจากที่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อก็แบบรู้ว่าเป็นผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้ายแบบชีวิตฉันอะไรวะและอีกสามเดือนต่อมาแฟนก็ตาย
เมื่อก่อนคือ มีความหดหู่มาก แล้วก็อยากจะแบบว่าตายตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากอยู่แล้วในโลกนี้ ทำไมต้องมีแต่คนรังเกียจเรา เพื่อนก็ไม่มีเล่น แม้กระทั่งพ่อแม่เรายังไม่มีเลย แล้วทำไมคนอื่นยังมีพ่อแม่มีเพื่อนเล่น ได้การศึกษาได้รับการศึกษาแล้วทำไมเราไม่มีอะไรเลย อยู่แต่บนวัดไปอาศัยวัดอยู่ แล้วก็ คือแบบว่าทำไมอ่ะต้องมาเรียกเราแบบนี้แบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นอย่างนี้หมายถึงยังไง
เรียกอีเอดอะไรเงี้ยค่ะ
มันอาจจะเป็นความกดดันเยอะๆคือคงไม่มีใครมีความสุขหรอกเป็นเอดส์แต่ว่า เราก็ค่อนข้างรับปัญหาของเราได้ดีเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าชีวิตผู้ติดเชื้อเนี่ย มันเหมือนมีโลกสองใบ โลกสองใบก็คือว่าพี่มีโลกใบใหญ่อันหนึ่งคือโลกที่เป็นเอดส์โลกที่ มีเพื่อนเยอะแยะแต่จะเป็นเพื่อนในอินเทอร์เน็ตเพื่อนที่รู้อยู่แล้วว่ายายคนนี้ชื่อแก้วเขาเป็นเอดส์และยังยินดีที่จะคบเรา ก็มีเพื่อนรักเยอะแยะเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันเพราะว่าพี่เขียนหนังสือด้วยมีเว็บไซต์ด้วย ก็เพื่อนกลุ่มนี้ก็คือเราไม่ต้องกังวลอะไรเลยเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นอะไร จะกินยาตอนไหนหรือว่าจะเป็นอะไรเขาไม่เคยรังเกียจเราเพราะเขาเขาเลือกเองที่จะคบเราโลกใบที่สอง ก็จะเป็นใบที่เขาไม่รู้ ว่าเราเป็นเอดส์อาทิเช่นเพื่อนข้างบ้านซึ่งเขาก็จะแอบสงสัยอยู่ว่ายายนิ่มทำงานอะไรวะ ไม่ค่อยทำงานในเวลาปกติเหมือนเขาหรือบางทีก็มีของบริจาคมากองเต็มบ้านแบบ ทำงานอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ใบที่เราอาจจะมีกิจกรรมอื่นๆอาทิเช่น เราไปเรียนคอร์สอื่นวิชาชีพ ตามภาษาที่แบบหาอะไรทำเงี้ยเราก็จะมีเพื่อนในกลุ่ม กลุ่มที่สนใจร่วมกันเรื่องหนังสือเรื่องงานประดิษฐ์เงี้ยค่ะซึ่งเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรบางทีมันก็เป็นความกดดันนะว่าสมมติว่าเพื่อนในโลกที่ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเนี่ย เขานัดกินข้าวนัดไปไหนกันแล้วถ้ามันเป็นเวลายาของเราอ่ะ เราก็ต้องคิดว่าเราจะไปได้ไหมเราจะแอบกินยาตอนไหนไหมหรือว่า เขาจะพลาดรู้เมื่อไหร่ว่าเราเป็นเอดส์แล้วเขาจะเลิกคบเราไหมอะไรเงี้ยค่ะคือ เมื่อชีวิตมันผ่านมานานเนี่ยแล้วเรามีโรคสองใบความเครียดมันก็เยอะขึ้นอย่างปีแรกๆที่ติดเชื้อเนี่ย ก็ออกสื่อค่อนข้างบ่อยก็แต่ตอนนั้นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวเลยนะเพราะคิดว่าเออคงกำลังจะตายแล้วล่ะไม่ต้องแคร์อะไรเท่าไหร่ก็ก็แคร์อยู่เพราะว่าญาติพี่น้องไม่รู้
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ย กังวลเยอะขึ้นเพราะว่าเราก็มีความสุขกับโลกอีกใบหนึ่งของเรากับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่ที่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรดังนั้นเนี่ยถ้าเราพลาดทำให้เขารู้เราก็กลัวจะเสียโลกใบนั้นไปเสียความสุขอันน้อยนิดที่เรามีอยู่ไปอะไรเงี้ยค่ะ
ของออนของออนคิดว่ามีโลกใบเดียว เพราะว่า ไม่ว่าออนจะอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกัน
กดดันไหม
ไม่ค่ะตอนนั้น ก็มีบ้างแต่ยังไม่ถึงกับขั้นมากเพราะว่า
มีคนแบบมองในลักษณะที่ว่า ดูถูกแบบรังเกียจอะไรเราไหม
อ๋อ คือตอนที่เข้าไป เข้าเข้าไปเรียนแรกๆคือยังไม่เรายังไม่เปิดเผยว่าเราเป็นอะไรจนถึงมสามอะค่ะใกล้ๆมสามออนถึงกล้าบอกเพื่อนในกลุ่มว่าเราติดเชื้อนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรากินยาอยู่ทุกวันแต่ว่าไม่ได้ติดกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อธิบายไปว่าติดยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีกี่ทาง
แล้วตอนหลังจากที่หนูบอกตอนที่ช่วงมสามปุ๊บ เพื่อน เขามีปฏิกิริยาไงบ้าง
รักมากขึ้นค่ะแล้วก็ พยายามที่จะ เขาก็พยายามบอกออนเสมอว่ากินยาด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยกินอาหารให้มีประโยชน์นะวันนี้กินยาหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าออนอยากเป็นเหมือนตัวแทนของผู้ติดเชื้อ คือหมายถึงว่าเราก็สามารถอยู่บนโลกนี้ได้เหมือนคนปกติ โดยที่แบบว่าไม่ต้องมานั่งอุดอู้อยู่แต่ในบ้าน หลบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำใจหดหู่แต่เรา ถ้าเรากล้าเปิดเผยใช่ไหมคนเขาจะได้รู้ว่าโอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วรู้ป่ะโรคเอ็มคืออะไร
เป็นเชื้อไวรัสเอช
เป็นเชื้อไวรัส เอชไอวี
ไอวี ติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็
แล้วก็เข็ม
เข็ม
แล้วก็ทารก
เลือด
เข็มฉีดยา
มีเพศสัมพันธ์ เข็มฉีดยา
เข็มฉีดยา
แล้วก็ทางทารก
ทารก
เคยได้ยินมาว่ามีจะติดทางน้ำลายได้เอดส์พันธุ์ใหม่เลยก็กลัวเหมือนกัน
เรารู้ป่ะโรคเอ็มติดยังไง
เพศสัมพันธ์
เพศสัมพันธ์อ่ะ
ทางเลือด
ทางเลือด
การมีเพศสัมพันธ์ กับคนที่ติดเชื้อ ไม่ได้แปลว่า คนคนนั้นเนี่ย จะต้องติดเชื้อเสมอไป คู่สามีภรรยา ที่ ไม่สามีหรือภรรยาติดเชื้ออยู่ นะครับนะ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยสิบปี นะฮะมีเพศสัมพันธ์กันตามปกติเดือนละกี่ครั้งก็ว่าไป ไม่ใช่ว่า ทั้งคู่ทั้งสามีภรรยานั้นจะต้องติดเชื้อเสมอไปไม่ใช่ เนื่องจากอะไรเนี่ยไม่ทราบชัดเนื่องจากว่าอันที่หนึ่ง ความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ นะความรุนแรงของการมีเพศสัมพันธ์ ขึ้นกับปริมาณของเชื้อในคนที่ติด นะอาจจะมีมากมีน้อยในเลือดในน้ำคัดหลั่ง การที่ เลือดจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ติดเชื้อได้ ง่ายที่สุดก็คือว่าการได้รับเลือด หนึ่งขวดเต็มๆนะครับของคนที่ เนี่ยของคนไข้คนหนึ่งได้รับเลือดหนึ่งขวดจากคนที่ติดเชื้ออยู่แต่ว่าตรวจแล้วไม่เจออะไรแล้วแต่นะครับนะแล้วให้เข้าไป ในกรณีนี้ คนที่ได้รับเลือดขวดนั้น จะติดเชื้อตาม ได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีถ้าเผื่อว่าเอาเข็มฉีดยา นะที่คนที่ติดยาเสพติดฉีดกันที่มีเลือดปนปนเปื้อนอยู่นะครับนะ นะมีเลือดของที่มีเชื้อปนเปื้อนอยู่แล้วมีคนอื่นเนี่ยไปใช้เข็มฉีดยาอันเดียวกันในการผสมยาฉีดแล้วฉีดเข้าไปโอกาสจะติดเชื้อได้มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าถ้าเผื่อยุงอย่างที่พูดนะก็เหมือนกันนะยุงมันนำมาลาเรียได้ใช่ไหมนำแช่จับสันได้มันก็ไปกัดมาเอาเลือดอะไรนะมันก็มันก็ตรงไปตรงมานะนะ ทีนี้เอาใหม่ ในบ้านบ้านหนึ่ง นะซึ่งมีคนอยู่กันเลย ห้าคน มีคนติดเชื้ออยู่หนึ่งคน ถ้าถามว่ายุงนำเชื้อเอดส์ได้จริง คนอีกสี่คนที่อยู่ในบ้านนั้น ก็น่าจะมีใครที่ติดเชื้อไปบ้างเขาไปสอบสวนสืบสวนเนี่ยมาแล้วร้อยบ้านพันบ้านในแอฟริกาในประเทศไทยที่มียุงเยอะนะ ปรากฏว่าคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันที่มียุงเยอะๆไม่ติดเชื้อนอกจากมีเพศสัมพันธ์อีกอันหนึ่งที่เขา พิสูจน์กัน เลือดอันหนึ่งเนี่ย มาจากเลือดคนที่ติดเชื้อกับมีจานเลือดอีกใบหนึ่งซึ่ง เลือดนี้ไม่ได้ติดเชื้อ เขาให้ยุงเนี่ยมามาดูดมาตอมมามาดูดเลือดจากจากจานหนึ่งแล้วก็ไปอีกจานหนึ่ง ปรากฏว่าจานเลี้ยงเชื้อเนี่ยนะที่มีที่มีที่ที่ที่ไม่มีเชื้ออยู่เนี่ยยังไงไงยุงมันก็ตัวเดียวกันเนี่ยมันไม่ทำให้ไอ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 ้จานที่เลือดสะอาดเนี่ยติดเชื้อ เอช ไอ วี ตามไปด้วย เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้เลยนะหมากัดคนที่ติดเชื้อคนหนึ่งนะ
อ่า
นะกัดเสร็จฟันยังป้นเปื้อนเลือดอยู่นะ
อ่า
แล้วก็ไปงับอีกคนหนึ่งทันทีโอ้ยนั่นมันก็แน่นอนใช่จุดสามเปอร์เซ็นต์จุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างที่ว่านะครับนะแล้วแปลว่าอะไร แล้วมันมีความสำคัญอย่างไรในการที่บอกว่าประชาชนจะอยู่ใน บ้านเดียวกันหมู่บ้านเดียวกัน ไม่ได้อย่างนั้นเหรอไม่ใช่
แต่สังคมก็ยังไม่ยอมรับอยู่
ไม่ยอมรับว่าไง
สังคม
บางคนก็ด่าบางคนก็อะไร เยอะแยะที่โรงเรียนก็ด่าด่าด่า
ด่าว่าอะไรบ้างครับ
ไม่รู้อะ
อืม
มันเป็นคำหยาบ ก็ไม่รู้สึกคิดก็รู้สึกเฉยๆอ่ะ ก็ แบบว่าส่วนมากหนูก็ชอบคิดว่าสังคมรังเกียจใช่ค่ะ แต่นี่หนูไม่คิดแล้วอ่ะ
คือแต่ก่อนหนูคิดว่าสังคมเขารังเกียจหนู
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้หนูไม่คิดแล้ว
ค่ะ
ทำไมคะ
ก็เห็นพี่คนหนึ่งเขาออกไปเลี้ยงนอกแล้วพี่เขาบอกว่าสังคมภายนอกเขาไม่คิดจะรังเกียจเราอะ
เหตุการณ์ที่พูดนี้ในออสเตรเลียในเมืองไทยก็เคยพูดถึงบนรถเมล์มีใครไปทิ่มต่างๆเหล่านี้นะครับนะนะเหตุการณ์ที่ว่านี้ เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เคยจับ ผู้ร้ายได้ไหม เคยพิสูจน์ได้ไหมผู้ร้ายคนนั้นติดเชื้อ หรือว่าเป็นเพียงมือโซนสักคนหนึ่งนะครับเอาเข็มที่บอกว่าพอติดเชื้ออยู่นะเที่ยวไปทิ่มตำทิ่มคนอื่นเขานะ แม้กระทั่งผู้หญิงที่ถูกผู้ชายข่มขืนแล้วติดเชื้อขึ้นมาถามว่าคนเนี้ยจะไปจงใจแก้แค้นผู้ชายทั่วไปไหม โอ้โหมันเป็นเรื่องของนวนิยายนะครับนะนะชีวิตจริงอาจจะมีบ้างหนึ่งคนนะจังหวะนั้นแต่ส่วนใหญ่จะไม่เป็นนะผมมีคนไข้ที่ติดเชื้อนะผู้ชายผู้หญิงนะครับนะพอก็รู้ว่าติดเชื้อนะครับความคิดที่จะไปทำให้คนอื่นติดเชื้อมีความแค้นที่มันติดเชื้อตามมา ไม่เคยเจอเลยคนส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับนะ ไม่เคยคิดจะแก้แค้นสังคม